เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมหน้าที่ แปดสิบ นะครับผมนั่นก็คือหัวเรื่อง Happy Happy Elephants นะครับ Happy Elephants นะครับแปลว่าช้างที่มีความสุข เรามาดูรายละเอียดกันนะครับผมนั่นก็คือ before you watch นั่นก็คือก่อนที่คุณจะดูคลิปก็คือจะมีคลิปให้นักเรียนดูนะครับถ้าเกิดว่าคุณครูประจำวิชาที่สอนนักเรียนอยู่ แต่ว่าคุณครูอภินันท์ไม่มีคลิปนะครับเพราะว่าผิดลิขสิทธิ์นะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณครูมาแปลให้เลยนะครับผม ข้อ A นะครับ look at the photos นะครับก็คือให้ดูที่รูปภาพนะครับ What are the difference and similarities between them? อะไรคือความแตกต่างนะครับและก็สิ่งที่เหมือนกันนะครับระหว่างภาพเหล่านั้นให้ match ให้จับคู่นะครับภาพ A ถึงภาพ D และก็บทความข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะครับ บทความข้อหนึ่งถึงข้อสี่บทความพูดไว้ว่า working elephant with driver นะครับแปลว่าช้างที่กำลังทำงานหรือว่าช้างที่ทำงานกับคนขับของมันคนขับของมันก็คือควานช้างนะครับนะแต่ควานช้างคำศัพท์ เฉพาะไม่ได้ใช้คำว่า driver นะครับก็แปลว่าคนขี่ก็แล้วกันนะครับนะ ช้างที่ทำงานพร้อมกับคนขี่นะครับนั่นก็คือภาพ B นะครับนักเรียนก็เอาภาพ B มาใส่ตรงนี้นะครับ คุณครูจะใส่ทิปให้นะครับนะเพราะนี่คือสไตล์การสอนของครูพี่นันนะครับจะใส่ทิปให้อย่างนี้นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ elephant in captivity in in a zoo นะครับ captivity แปลว่าที่คุมขังนะครับนะ หรือว่าที่จองจำนะครับหรือที่บังคับควบคุมนะครับในสวนสัตว์ ช้างจะอยู่กักขังไว้ในที่ควบคุมนะครับอยู่ในสวนสัตว์นะครับตามภาพก็คือภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาพยัญชนะดีมาใส่ลงในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ข้อสามนะครับ elephant in captivity in a circus นะครับ ช้างอยู่ในที่ควบคุมหรือในที่คุมขังนะครับแต่ว่าอยู่ใน ละครสัตว์นะครับนะคุมขังไว้เพื่อนำไปแสดงละครสัตว์นั่นก็คือภาพ C นะครับนะเป็นการแสดงว่าทำท่าจะเหยียบมนุษย์นะครับ เป็นการแสดงในละครสัตว์ก็ตอบภาพ C นะครับ ข้อสี่ elephant in the wild นะครับก็คือช้างที่อยู่ในป่านะครับแน่นอนนะครับนี่ช้างภาพ A นะครับนะอยู่ในป่าก็ใส่พยัญชนะ A ลงไป นะครับนี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ แล้วก็ตอบให้โดยตอบทิปนะครับ ถ้านักเรียนฟังทุกข้อก็จะรู้คำตอบที่ชัดเจนนะครับผม นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์ ไปต่อข้อ B นะครับผมเขาบอกว่า while you watch ในขณะที่คุณดูคลิปวิดีโอ ซึ่งคุณครูไม่มีวิดีโอให้ดูก็ไม่เป็นไรนะครับผม ข้อ B ให้ watch the video ให้นักเรียนดูวิดีโอ and decide ให้ตัดสินใจ if these sentences are true or false ว่าประโยคเหล่านี้นะครับเป็นความจริงหรือเป็นเท็จนะครับผม นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง Elephant and people have worked together for over two thousand years. ช้างและและผู้คนนะครับนะและมนุษย์นั้นต้องทำงานร่วมกันมาเป็นเวลามากกว่า สองพัน ปีแล้วนะครับ อันนี้จะจริงจริงหรือเท็จให้นักเรียนดูคลิปวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ ครูประจำชั้นประจำวิชาก็จะเฉลยให้กับนักเรียนเองนะครับ คุณครูอภินันท์นำมาแปลให้นะครับผม ซึ่งไม่สามารถตอบได้ว่าจริงหรือเท็จนะครับ ต้องดูคลิปวิดีโอก่อนนะครับ คุณครูอภินันท์ก็เห็นว่าผิดลิขสิทธิ์ก็เลยยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับ เลยไม่สามารถตอบได้ว่าจริงหรือเท็จ ข้อที่สองนะครับ Mike Heckenberger นะครับ an elephant trainer talks to his elephants นะครับ Mike Heckenberger นะครับ และก็คนฝึกนะครับ elephant trainer นะครับ ก็ยังไม่ได้เป็นควานช้างอยู่ดีนะครับ ถือว่าเป็นคนฝึกสัตว์นะครับนะ Talk to his elephant นะครับ ได้พูดคุยกับช้างของเขานะครับนะ ถูกหรือผิดนักเรียนก็ค่อยติ๊กเครื่องหมายไว้เองนะครับ คุณครูแปลให้ ข้อที่สามนะครับ Not everyone is sure that animal feel happy happiness นะครับ Not everyone ก็คือไม่ใช่ทุกคนนะครับที่มั่นใจ is sure that ว่า animal สัตว์ต่างๆนั้น feel happiness จะรู้สึกมีความสุขนะครับนะ ไม่มั่นใจเลยนะครับว่าสัตว์ต่างๆ จะรู้สึกมีความสุขหรือไม่นะครับ ไม่สามารถบอกได้ ข้อสี่ครับ Mike Heckenberger says elephant training is worse than in the past. อ่า Heckenberger นะครับ say บอกว่าหรือพูดว่านะครับช้าง training การฝึกช้างนะครับ elephant training การฝึกช้าง is worse than ฝึกได้แย่กว่านะครับในอดีตนะครับนะเลวกว่าในที่นี้ก็คือแย่กว่า ฝึกช้างสมัยนี้นะครับนะแย่กว่าการฝึกช้างในอดีต The elephant called Limba was happier alone. ช้างนะครับที่ชื่อว่าลิมบ้านั้นเป็นช้างที่มีความสุขกว่าช้างตัวอื่นๆนะครับ ช้างเชือกอื่นๆ ช้างโนเขาเรียกเป็นเชือกนะครับนะ ข้อที่หก Elephants love swimming ช้างชอบการว่ายน้ำนะครับ หรือว่าชอบเล่นน้ำนะครับนะ ถูกหรือผิดนักเรียนค่อย ทำเครื่องหมายเอาเองนะครับ นี่คือคำแปลของครูพี่นันนะครับ ครูพี่นันแปลให้ทุกข้อแล้วนะครับผม ถ้านักเรียนจำไม่ได้ว่าข้อไหนแปลว่าอะไรนะครับ ก็กลับขึ้นไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะย้อนคลิปของคุณครูจะได้ทราบว่าคำศัพท์ไหนแปลว่าอะไรนะครับ เพราะคุณครูจะไปเร็วกระชับใจความนิดหนึ่งนะครับผม ต่อไปนะครับคำสั่งข้อ สี่ นะครับบอกว่า complete the summary of the video below using these words นั่นก็คือ summary of นะครับก็คือบทสรุปของวิดีโอ นะครับให้นักเรียนทำให้ complete ทำให้สมบูรณ์นะครับ โดย using โดยการใช้นะครับ this word คำต่อไปนี้นะครับที่อยู่ด้านล่างก็คือคำเหล่านี้นะครับว่า closely นะครับคำว่า feeling คำว่า happier คำว่า happiness คำว่า intelligent คำว่า normal similar and wild คุณครูก็นำมาเติมให้เรียบร้อยพร้อมกับแปลให้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับผมเรามาแปลกันเลยครับ Elephant are large ช้างนะครับเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ gentle นะครับเป็นสัตว์ที่ สุภาพอ่อนน้อมนะครับ คือเป็นสัตว์สัตว์ที่ไม่ดุร้ายนะครับนะความจริงแล้วช้างถึงจะตัวใหญ่ คำว่าไม่ดุร้ายในที่นี้ไม่เหมือนกับสิงโตนะครับ สิงโตนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับนะมีโอกาสเสียชีวิตเลยนะครับ แต่ช้างนี่นะครับ ถ้าเราหลบหลีกให้ดีนะครับนะอย่าเข้าใกล้เกินไป ถ้าเป็นช้างป่านะครับนะ ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องเสียชีวิตนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ ความหมายคำว่า gentle and intelligent animals นะครับ และเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะครับนะ intelligent when they work with people they ในที่นี้คือช้างนะครับ เมื่อช้างทำงานร่วมกับมนุษย์นะครับ ร่วมกับผู้คน they are not in the wild มันก็จะไม่เหมือนกับช้างที่อยู่ในป่านะครับนะ wild แปลว่าป่าเถื่อนในป่า How can elephants be happy in captivity? In captivity เขาถามว่าสัตว์เมื่อนำมาจองจำหรือนำมาควบคุมนะครับ บังคับนำมาใช้งานเนี่ยช้างนะครับนะ จะมีความสุขหรือไม่มีความสุขอย่างไรนะครับนะ how อย่างไร ไมค์เฮเกนเบอร์เกอร์นะครับ an animal trainer และก็คนที่ฝึกช้างนะครับไมค์เฮเกนเบอร์เกอร์เป็นคนฝึกช้างคนหนึ่งนะครับ และก็คนฝึกช้างฝึกสัตว์อีกหลายๆคนนะครับนะครับที่เมืองบัลติมอร์ที่สวนสัตว์บัลติมอร์นะครับบัลติมอร์ Zoo believe นะครับเชื่อว่า he knows the answer เชื่อว่าเขานะครับก็คือไมค์นะครับทราบคำตอบนี้ดี ว่าช้างจะมีความสุขหรือไม่นะครับ ที่นำมาควบคุมนำมาคุมขัง นำมาฝึก His elephants นะครับช้างหลายตัวของไมค์นะครับ are very healthy เป็นช้างที่มีสุขภาพที่ดีนะครับ and seems to be happy และดูเหมือนว่าช้างเหล่านั้นมีความสุขด้วย มีความสุขอย่างไรนะครับ เพราะ he talked to his elephants and say เพราะว่าเขาพูดกับช้างของเขานะครับนะ พูดอย่างไรนั้นก็คุณครูไม่ได้ดูคลิปนะครับ นักเรียนก็น่าจะเข้าใจนะครับนะคนที่พูดกับสัตว์นี่มีเยอะแยะไปนะครับนะ แล้วเสมือนกับว่าน่าจะสื่อความกันรู้เรื่องนะครับนะ They make happy they ในที่นี้ก็คือช้างนะครับนะช้างจะมีความสุข ช้างส่งเสียง happy sound ช้างจะส่งเสียงออกมาอย่างมีความสุขนะครับนะคนฝึกช้างอยู่กับช้างนานๆ ก็จะทราบนะครับว่าช้างส่งเสียงยังไงออกมามีความสุข ส่งเสียงอย่างไรมันโกรธนะครับนะ Many people who work closely with animals say that animals have feeling. ผู้คนนะครับ many people มากมายนะครับ who ผู้ซึ่ง work close work closely นะครับทำงานอย่างใกล้ชิดกับ animals กับสัตว์นะครับ say that ได้พูดว่า animal สัตว์ต่างๆ นั้น have feeling ต่างก็มีความรู้สึกทั้งสิ้นนะครับ and can experience happiness และสามารถที่จะประสบการณ์กับ ความสุขต่างๆได้นะครับนะสัตว์เหล่านั้น Others are not certain Other นะครับก็คือคนอื่นๆที่ไม่ได้ฝึกสัตว์นะครับ อาจจะไม่มีความมั่นใจนะครับ are not certain หรืออาจจะไม่มีความเชื่อมั่น But แต่ว่า everyone agree แต่ทุกคนก็เห็นด้วยนะครับ that ว่า elephants seem safer and happier when their when their home is captivity is similar to live, to life in the wild. แปลว่าถึงแม้คนอื่นจะไม่มีความไม่มีความมั่นใจนะครับ แต่ทุกคนที่ฝึกช้างนั้นมีความเห็นตรงกันว่านะครับ ช้างดูเหมือนจะมีความปลอดภัยกว่า และมีความสุขกว่านะครับ เมื่อมันถูกคุมขังอยู่ในที่เลี้ยงดูที่ฝึกสัตว์ เสมือนหนึ่งว่ามันใช้ชีวิตอยู่ในป่านั่นเองนะครับ ไม่แตกต่างกันเลย นะครับ คุณครูแปลตามตัว ตามคำศัพท์ทุกคำศัพท์นะครับนะตามที่เมาส์ชี้ไปนะครับนะ captivity ก็คือการคุมขัง home ในที่นี้ก็คือที่อยู่อาศัยนะครับ เสมือนบ้านของมัน similar แปลว่าเหมือนกันนะครับกับ to life life ในที่นี้แปลว่าใช้ชีวิตนะครับ in the wild ในป่า Their life นะครับตรงนี้ L I F E นะครับ เปลี่ยน F เป็น V เติม E S นะครับนะไม่ใช่ live นะครับ their life ก็คือชีวิตหลาย ๆ ชีวิตของสัตว์ของช้างเหล่านั้นนะครับ are happier ต่างมีความสุขกว่า and more normal และก็เป็นธรรมชาติหรือเป็นธรรมดากว่ามากนะครับ เมื่อ they are with other elephants เมื่อมันอยู่กับช้างตัวเชือกอื่นๆนะครับ มันมีความสุขกว่า when they are alone นะครับ กว่าที่มันอยู่ ตามลำพังนะครับ เพียงลำพัง alone นั่นก็หมายความว่าช้างที่นำมาฝึกในที่คุมขังนะครับ ที่นำมาฝึกสัตว์นั้นจะมีความสุขกว่าช้างที่แม้จะอยู่ในป่าแต่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่เชือกเดียวอะไรอย่างนี้นะครับนะนั่นคือความหมายของอผู้ผู้เขียนนะครับนะใจความตรงนี้ โอเคไหมครับนักเรียนนี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับ ที่แปลไปให้เมื่อกี้ทั้งหมดนะครับนะก็จะเขียนคำแปลไว้ให้ตรงนี้ เพราะเทคนิคการสอนของครูอภินันท์คือแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ เดี๋ยวแขนคุณครูบังนิดหนึ่งเดี๋ยวทำให้เล็กลงกว่านี้สักนิดนะครับ โอเคนะครับ อาจจะดูเล็กไปนิดหนึ่งแต่ว่าคุณครูไม่บังนะครับนะนักเรียนก็สามารถที่เห็นคำแปลได้อย่างชัดเจน โอเคครับ ไปต่อเลยครับผม นั่นก็คือ idea focus นะครับ เดี๋ยวทำให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่ง Idea Focus นะครับก็คือให้นักเรียนใช้ความคิดนะครับในการนำมาตอบซึ่งคุณครูอภินันท์ก็ นำสำนวนของคุณครูเองนะครับ มาตอบให้กับนักเรียนเป็นตัวอย่างนะครับนะ โดยคำถามก็ถามสามข้อนะครับ ในหน้านี้นั่นก็คือเขาถามว่า is it right มันเป็นการถูกต้องหรือไม่ to keep ที่จะเลี้ยงสัตว์ animals นะครับที่จะเลี้ยง keep แปลว่าเลี้ยง animal สัตว์นะครับ in captivity อยู่ในที่คุมขังอยู่ในที่กักกันนะครับ ก็คือในสถานที่ที่เรานำมาเลี้ยงไว้เนี่ย มันเป็นการถูกต้องหรือไม่ why ทำไมนะครับ ถ้าไม่ถูกต้อง why not ให้ให้เหตุผลด้วย นี่คำแปลของข้อหนึ่งนะครับ คุณครูอภินันท์นี่สำนวนของคุณครูนะครับนะบอกว่า yes it is มันเป็นการถูกต้องนะครับ Sometimes ในบางครั้งนั้น humans มนุษย์นะครับ have to rely on มนุษย์ have to แปลว่าต้องนะครับ rely on แปลว่าต้องพึ่งพา พึ่งพา animal laborers นะครับ แรงงานจากสัตว์ such as เช่นนะครับ elephant ช้างนั้นจะ hauling logs นะครับใช้ในการลากซุงนะครับนะ riding horses to the mountains นะครับ ส่วนม้านั้นนะครับก็จะใช้ในการขี่ขึ้นไปบนภูเขานะครับในสถานที่ที่รถขึ้นไม่ได้นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้สัตว์ Buffaloes นะครับ plowing fields นะครับใช้ในการไถนานะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้สัตว์สมัยก่อนนะครับนะ et cetera เป็นต้น So ดังนั้นนะครับ we must keep them เราควรที่จะรักษาพวกมันไว้ in captivity ในสถานที่คุมขังนะครับ นี่คือความคิดเห็นของคุณครูนะครับ ภาษาของคุณครูก็อาจจะไม่สลัดสลวยเท่าไหร่ แต่พอเป็นที่เข้าใจนะครับผม นี่คือคำแปลนะครับ ตัวเขียวๆ มาดูข้อที่สองครับข้อที่สองก็ถามว่า is it right มันเป็นการถูกต้องอีกหรือไม่นะครับ for people สำหรับผู้คน to use ในการใช้ animal สัตว์นะครับ for work เพื่อการทำงาน and transport และเพื่อการขนส่งนะครับ why why not ถ้าเห็นด้วยเห็นด้วยเพราะอะไร ถ้าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะอะไร นี่นะครับข้อ สองคำแปล คุณครูก็ตอบว่า yes it is เหมือนเคยนะครับ คุณครูเห็นด้วยนะครับที่นำสัตว์มาใช้งานนะครับนะ Some heavy things เพราะว่าสิ่งที่เป็นของหนักๆนะครับบางอย่าง when we transport we can't transport เมื่อเราไม่สามารถที่จะขนส่งมันได้นะครับเป็นของหนักๆนั้น ขนส่งไปที่ to the place นะครับไปสถานที่ที่ where cars cannot reach it ที่รถยนต์นะครับไม่สามารถเข้าไปถึงได้ Humans มนุษย์นะครับก็ must rely on animal labor ก็จะใช้นะครับนะจะพึ่งพาอาศัยแรงงานจากสัตว์นะครับนะ นะครับผมเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องใช้สัตว์ในการขนส่งอยู่นะครับ และก็ในการทำงาน พอมาข้อที่สามนะครับก็ถามว่า do you think animal have feeling คุณคิดว่าสัตว์นั้นมีความรู้สึกหรือไม่อย่างไรนะครับ หรือถ้าไม่มีความรู้สึกก็เพราะอะไร why not คุณครูก็ตอบอย่างนี้นะครับนะตอบว่า yes I do นะครับ เห็นด้วยนะว่าสัตว์มีความรู้สึกนั่นก็คือนะครับคุณครูสังเกตว่าวัวควายนะครับ cattle นะครับแปลว่าวัวควาย when humans want to kill them เมื่อมนุษย์นะครับต้องการที่จะฆ่ามันนะครับนะ their tears flow นะครับ สังเกตเห็นว่าน้ำตาของมันจะไหลออกมาเลยนะครับนะวัวควายเนี่ย I think they have feeling เพราะฉะนั้นนะครับ ฉันคิดว่าพวกมันต้องมีความรู้สึกอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสำนวนการแปลของคุณครูอภินันท์นะครับผม ซึ่งเป็นคำตอบให้นักเรียนลองใช้ความคิด นักเรียนก็ลองแต่งเป็นสำนวนของนักเรียนดูนะครับผมกับคำถามเหล่านี้ถ้านักเรียนไม่เห็นด้วยนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ทุกคนมีความเห็นต่างได้ แต่ก็ต้องเขียนประโยคภาษาอังกฤษให้ถูกนะครับนะ เพื่อที่จะนำส่งอาจารย์ประจำวิชา หรือถ้าอาจารย์ประจำวิชาไม่ได้สั่งให้ตอบ ก็นำตัวอย่างคำตอบของครูอภินันท์ไปเป็นประโยชน์ในการเรียนนะครับผมเป็นนั้นว่าหน้าที่ แปดสิบ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมไปต่อกันในหน้า แปดสิบเอ็ด ต่อครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.